สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุน โดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ขณะที่กำลังพูดอยู่เขาก็โบกมือแล้วไม่นานถาดใหญ่สามถาดก็ถูกส่งมา เมื่อถาดทั้งสามใบนี้ถูกส่งไปให้ถังซานและคนอื่นๆ บรรยากาศในห้องอาหารทั้งหมดก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ความผันผวนของธาตุต่างๆที่รุนแรงพัดผ่านเข้ามาในทันที ทำให้บรรยากาศในห้องอาหารทั้งหมดดูเหมือนจะหนาขึ้นมาก เหรียญธาตุทั้งหนึ่งร้อยเหรียญถูกวางเรียงซ้อนกันอย่างเรียบร้อย ในถาดทั้งสามใบ เมื่อมองดูครั้งแรกก็พบว่าเป็นเหรียญธาตุที่มีคุณภาพสูงมาก ในถาดแรกเหรียญธาตุน้ำแข็งสีฟ้า มันเป็นเหรียญธาตุน้ำแข็งทั้งหมด เหรียญที่มีธาตุน้ำแข็งนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ทว่ามีอยู่หลายเหรียญมาก ดังนั้นจึงถือว่าหายาก ในถาดที่สอง เหรียญธาตุทั้งหมดจะเป็นสีเขียว ซึ่งเป็นเหรียญธาตุคุณสมบัติลม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าราชาปีศาจกวางหลิงซีสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าในทีมของพวกเขาอู่ปิงจีและถังซานเป็นผู้นำที่แท้จริงและเหรียญธาตุทั้งสองนี้สอดคล้องกับคุณลักษณะของพวกเขาและเหรียญธาตุในถาดที่สามมีคุณลักษณะธาตุต่างๆเมื่อเทียบกันแล้วดูไม่เป็นระเบียบเล็กน้อย มีเหรียญธาตุอยู่สามร้อยเหรียญในสามถาดนี่เป็นความมั่งคั่งมหาศาลที่ถังซานไม่เคยเห็นมาก่อนดวงตาของอู่ปิงจีแดงขึ้นเล็กน้อยและเขาจ้องมองไปที่เหรียญธาตุจากนั้นก็มองไปที่ถังซาน นี่คือค่าใช้จ่ายที่เจ้าสมควรได้รับดังนั้น ข้าจึงต้องรบกวนพวกเจ้าบอกข้าหน่อยว่าการใช้รูปแบบวงเวททั้งสามนี้ใช้ยังไง การแลกเปลี่ยนนี้ยุติธรรมดีไหม ราชาปีศาจกวางหลิงซีกล่าวกับถังซานและอู่ปิงจี ถังซานกล่าวว่ามันยุติธรรมมากแต่ทว่าท่านผู้นำเรารักชีวิตของเรามากกว่าดังนั้นสิ่งที่ข้าเพิ่งเสนอไปนั้นท่านเห็นด้วยหรือไม่ ราชาปีศาจกวางหลิงซีแสดงท่าทีครุ่นคิดหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดว่า สถานการณ์ที่เจ้าพูดนั้นไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หากเจ้าสามารถบอกที่มาของรูปแบบทั้งสามนี้ให้ข้าฟังได้ เมื่อเห็นแบบนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือจุดประสงค์ที่ใหญ่ที่สุดของการมาของราชาปีศาจกวางหลิงซีในวันนี้ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาได้มีการศึกษารูปแบบวงเวทสามรูปแบบร่วมกับกลุ่มคนที่มีความสามารถ แต่ผลสรุปกลับทำให้ผิดหวัง เนื่องจากรูปแบบวงเวททั้งสามรูปแบบนี้มีความซับซ้อนกว่าที่คิดไว้มาก ซึ่งทำให้ใช้งานยากมากและไม่สามารถกระตุ้นได้หากไม่มีวิธีการที่เหมาะสม ในการที่จะปลดระฆัง เราจะต้องผูกระฆังก่อน และวิธีใช้ระฆังตามธรรมชาติก็ตกอยู่ที่ทีมซูไรเคอร์ในเรื่องนี้ ราชาปีศาจกวางหลิงซี ไม่มีอะไรต้องกังวลและแม้แต่แผ่นของวงเวททั้งสามรูปแบบก็ถูกส่งมอบไปแล้วดังนั้น จึงไม่มีเหตุผลที่จะไม่บอกวิธีใช้ ไม่มีอะไรมากกว่าการซื้อด้วยเงินที่จริงแล้ว ราคาของวงเวทนั้นเป็นของปลอมในตลาดมูลค่าของวงเวทมีราคาสูงถึงสามร้อยเหรียญธาตุ เมื่อกล่าวถึงเลขห้าสิบ มันก็เป็นการสังเกตการแสดงออกของทางซานและคนอื่นๆอย่างตั้งใจ พยายามดูว่าพวกเขารู้มูลค่าที่แท้จริงของวงเวทหรือไม่ จากมุมมองของบทบาทของแผ่นวงเวททั้งสามอันแล้ว แผ่นวงเวทการเคลื่อนย้ายในพริบตาที่ถังซานหยิบออกมานั้นควรจะมีค่ามากกว่าวงเวทรวบรวมวิญญาณ โดยเฉพาะวงเวทการเคลื่อนย้ายในพริบตาและวงเวทการผสาน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ดีในราคาที่เหมาะสม ราชาปีศาจกวางหลิงซีไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของสมาชิกทีมซือไหลเคอร์ แม้จะสวมหน้ากากแต่ยังคงเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย จากครึ่งร่างของใบหน้าที่เปิดเผยออกมา น่าเสียดายที่ไม่เป็นเช่นนั้น หากการเปรียบเทียบกับการใช้แผ่นรูปแบบวงเวทสามแผ่น สำหรับราชาปีศาจกวางหลิงซี ต้นกำเนิดของแผนวงเวททั้งสามนั้นสำคัญที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อได้รับการชี้แจงอย่างชัดเจนแล้วว่าการเลียนแบบเป็นไปไม่ได้การค้นหาต้นกำเนิดจึงกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หลังจากที่ถังซานลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาก็กล่าวว่าท่านผู้นำ พูดตรงๆว่าเราไม่สามารถอธิบายที่มาของรูปแบบวงเวททั้งสามนี้ได้ทั้งหมด พวกเราได้ช่วยผู้อาวุโสคนหนึ่งโดยบังเอิญและเขาก็มอบสิ่งนี้ให้กับเรา เขาแต่งเรื่องขึ้นมาเมื่อนานมาแล้วและเขากำลังรอราชาปีศาจกวางหลิงซีพูดอยู่ ผู้อาวุโสงั้นเหรอ เป็นมนุษย์ใช่ไหม ราชาปีศาจกวางหลิงซีถาม ถังซานพยักหน้าเงียบๆกล่าวว่าใช่แล้วเขาเป็นมนุษย์ เขาได้รับบาดเจ็บในตอนนั้น เป็นอาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงมาก ต่อมาเราได้ช่วยเขาและช่วยรักษาอาการบาดเจ็บ เขาบอกว่าไม่มีการชดเชยใดๆให้ ดังนั้นเขาจึงมอบมันให้กับเรา เป็นรูปแบบวงเวท ตอนนี้ผู้อาวุโสคนนั้นอยู่ที่ไหน ราชาปีศาจกวางหลิงซีจ้องมองถังซานด้วยดวงตาที่ร้อนเผาพลังจิตที่ผันผวนในดวงตาของเขากลายเป็นรุนแรงอย่างเห็นได้ชัด ทันใดนั้นท่าทีของถังซานก็กลายเป็นคนโง่เขลาขึ้นเล็กน้อยราวกับว่าเขาพูดโดยไม่รู้ตัวว่าเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนและไปไหนแล้วเขาแค่บอกว่าเขาดูเหมือนจะอาศัยอยู่ในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสเขากล่าวว่าหากเรามีอยู่ในอนาคตหากมีโอกาสได้ไปที่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส บางทีอาจจะยังมีความเป็นไปได้ที่จะพูดคุยกัน ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสงั้นเหรอหลังจากได้ยินคำพูดของถังซาน ราชาปีศาจกวางหลิงซีก็เข้าสู่ความคิดที่ลึกซึ้ง คำพูดของถังซานนั้นเรียบง่ายมากแต่ก็สอดคล้องกับตัวตนของพวกเขาด้วยเป็นเรื่องปกติที่ปีศาจที่อยู่ห่างไกลอย่างพวกเขาจะไม่รู้วงเวทนี้ถูกส่งต่อมาจากราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส แนวคิดที่ถังซานมอบให้คือการสร้างรูปแบบวงเวทผู้เชี่ยวชาญในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส นี่ก็เป็นเรื่องปกติเช่นกัน ราชาปีศาจกวางหลิงซีอดไม่ได้ที่จะพูดว่าเจ้าหมายความว่าถ้าเจ้าไปที่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสเจ้ายังอาจจะได้พบกับเขาอยู่ใช่หรือไม่ ถังซานพยักหน้าและกล่าวว่า หลังจากที่ได้รูปแบบทั้งสามวงเวทนี้แล้วเราก็รู้ว่ามันดีแค่ไหนแต่เราก็รู้ด้วยว่าเราไม่สามารถรักษาสิ่งดีๆเหล่านี้ไว้ได้ ผู้อาวุโสกล่าวว่าถ้าเราได้พบกันอีกครั้งเมื่อเราไปถึงเขาจะมอบสิทธิประโยชน์ให้เราอีกครั้งรูปแบบที่เขาให้มานั้นช่างน่าทึ่งมากแน่นอนว่าเราต้องการรับสิทธิประโยชน์นี้แต่ในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสข้าราชบริพารมนุษย์ธรรมดาไม่สามารถเข้าไปได้เว้นแต่ว่าพวกเขาจะมีฐานะสูงส่งดังนั้นเราจึงมาเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้แบบทีมโดยหวังว่าจะได้พบกับผู้อาวุโสของเราอีกครั้งหลังจากได้รับฐานะขุนนางราชวงศ์ คุณลักษณะที่สำคัญที่สุดของคำพูดของถังซานก็คือคำพูดเหล่านั้นสมเหตุสมผลและเหมาะสมกับฐานะปัจจุบันของพวกเขานอกจากนี้พวกเขายังชี้แจงถึงที่มาของรูปแบบวงเวททั้งสามนี้ด้วย ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสมีผู้เชี่ยวชาญด้านการสร้างรูปแบบวงเวทอันทรงพลังดังนั้นจึงเข้าใจได้ง่ายมาก คำถามที่ราชาปีศาจกวางหลิงซีครุ่นคิดคือปรมาจารย์แห่งการก่อตั้งวงเวทอันทรงพลังนี้สังกัดอยู่ค่ายไหนเผ่าพันธุ์ทรงพลังนั้นเป็นใครการปรากฏตัวของวงเวทรวบรวมวิญญาณนั้นค่อนข้างกระทันหันแต่ผลของมันก็ชัดเจนอย่างรวดเร็วตำแหน่งที่มาของราชาปีศาจกวางหลิงซีวงเวทรวบรวมวิญญาณเหล่านี้ได้ปรากฏจากเผ่าพันธุ์ใหญ่แต่ปรากฏในตลาดโดยตรงซึ่งหมายความว่าปรมาจารย์ด้านการจัดรูปแบบวงเวทน่าจะยังไม่อยู่ฝ่ายใดๆและยังรู้ได้ว่ามีคนไม่น้อยที่กำลังมองหาต้นกำเนิดของวงเวทรวบรวมวิญญาณแต่ก็ยังไม่มีเบาะแส เขาไม่คาดคิดว่าเบาะแสนี้จะถูกวางไว้ตรงหน้าเขาแบบนี้ เช่นเดียวกับที่ถังซานและคนอื่นๆได้กล่าวไว้ การที่ข้าราชบริพารมนุษย์ธรรมดาจะไปที่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อเห็นว่ากำลังจมอยู่ในความคิดถังซาน ก็แสดงสีหน้ามึนงง หลังจากนั้นไม่นาน ราชาปีศาจกวางหลิงซีก็พูดว่า บอกข้าว่าจะใช้การจัดรูปแบบวงเวทอย่างไร แล้วเจ้าก็กลับไปได้ จากนั้นเจ้าสามารถเข้าร่วมการแข่งขันต่อไปได้ หากมีข่าวคราวเกี่ยวกับผู้อาวุโสของเจ้า โปรดแจ้งให้ข้าทราบได้ตลอดเวลา ผลประโยชน์ของเจ้าจะไม่ได้ขาดอย่างแน่นอน เรื่องนี้เขาต้องคิดให้รอบคอบและดูว่าจะทำยังไงจึงจะพบปรมาจารย์ด้านการสร้างวงเวทได้ เมื่อเทียบกับเผ่าพันธุ์หลักๆที่กำลังมองหาอยู่พวกมันคิดว่าพวกมันมีข้อได้เปรียบบางอย่างอยู่แล้ว อย่างน้อยก็รู้ว่าปรมาจารย์แห่งการสร้างวงเวทคือมนุษย์ และมีเบาะแสเกี่ยวกับพวกเขาด้วย หากคว้าโอกาสนี้ไว้ประโยชน์และโอกาสทางธุรกิจที่นำมาก็จะไม่ใช่แค่เล็กน้อยเท่านั้น ดังนั้นพวกเขาต้องมองในระยะยาว เหรียญธาตุทั้งสามร้อยเหรียญนั้นมอบให้กับทีมซูไดเคอร์ตามธรรมชาติ การใช้รูปแบบวงเวทนั้น อธิบายได้จากอ่านไปและราชาปีศาจกวางหลิงซี ก็เชี่ยวชาญมันในไม่ช้าเพราะท้ายที่สุดแล้ว มันเป็นแหล่งพลังระดับเทพที่มีจิตสำนึกพระเจ้า เมื่อคนทั้งห้าคนเดินออกจากสนามการแข่งขันศิษย์พี่ใหญ่ซึ่งมักจะใจเย็นอยู่เสมอ ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย นั่นคือเหรียญธาตุสามร้อยเหรียญธาตุ เขาไม่เคยเห็นเงินมากมายขนาดนี้มาก่อน คราวนี้ พวกเขาทำเงินได้มหาศาลจริงๆ ถังซานยังได้เรียนรู้ข่าวบางส่วนจากการสนทนาในวันนี้ กับราชาปีศาจกวางหลิงซี เป้าหมายของเขาประสบความสำเร็จเช่นกัน ความโลภของราชาปีศาจกวางหลิงซีสำหรับวงเวทคือสิ่งที่ถังซานต้องการ และแผนบางอย่างสามารถจะทำขึ้นตามสิ่งนี้ในอนาคตในเวลาเดียวกัน เขายังได้ยินจากคำพูดของราชาปีศาจกวางหลิงซีในวันนี้ว่า ส่วนที่ยากที่สุดของการต่อสู้แบบทีม น่าจะเป็นครั้งสุดท้าย และจะต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากเขาต้องการชนะโดยไม่เปิดเผยความสามารถของเขามันไม่ใช่เรื่องง่าย นี่จะเป็นประสบการณ์ที่สำคัญมากสำหรับทีมซูไดเคอร์ของพวกเขา แต่ทว่าข่าวของเขาเองได้ถูกส่งให้กับราชาปีศาจกวางหลิงซีแล้ว ตราบใดที่เขาสนใจในตัวของปรมาจารย์ การสร้างวงเวทที่ไม่มีอยู่จริง มันก็รับประกันความปลอดภัยของพวกเขาได้อย่างแน่นอน แม้ว่าพวกเขาจะไปที่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ก็จะได้รับการคุ้มครองมากขึ้น เกี่ยวกับคำพูดของถังซานแม้ว่ามันจะอิงจากความฉลาดของราชากวางปีศาจหลิงซี แต่เขาก็ยังเชื่อเหตุผลนั้นง่ายมาก เหตุผลพื้นฐานที่สุดก็คือราชาปีศาจกวางหลิงซียังคงดูถูกมนุษย์ดังนั้น มันจึงคิดไปเองว่าข้าราชบริพารมนุษย์ธรรมดาจะได้ชุดเกราะอันทรงพลังเช่นนี้ได้อย่างไร และแม้ว่าปรมาจารย์แห่งการสร้างวงเวทที่ถังซานสร้างขึ้นนั้นจะเป็นมนุษย์ก็ตาม แต่พวกมนุษย์ที่สามารถอาศัยอยู่ในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสนั้นแตกต่างกัน แม้ว่าถังซานจะไม่รู้ว่ามีมนุษย์ประเภทใดอาศัยอยู่ในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส แต่เขาเชื่อว่ามีมนุษย์อยู่ในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสด้วย มนุษย์มีระดับภูมิปัญญาระดับสูง เป็นไปได้อย่างไรที่ไม่มีแม้แต่ปราชญ์ในหมู่เผ่าพันธุ์มนุษย์จำนวนมาก และตราบใดที่ยังมีอยู่เช่นนั้น ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเข้าสู่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสได้ หกการต่อสู้ในสนามการแข่งขัน หกชัยชนะกำลังเข้าใกล้ตำแหน่งขุนนางราชวงศ์มากขึ้นเรื่อยๆ ในเวลาเดียวกันที่สำคัญที่สุดถังซานสามารถดึงเส้นที่เป็นของราชากวางปีศาจหลิงซีได้ ซึ่งจะลดความต้านทานของพวกเขาในเมืองเคอรี และในอนาคตที่จะไปยังราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสแน่นอนว่าครั้งนี้จะคนอยู่จนกว่าพวกเขาจะกลับจากราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส และไม่ยากที่จะสานต่อเส้นนี้ เพียงแค่นำวงเวทอย่างน้อยหนึ่งวงเวทกลับมาจากราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสและบางที เมื่อถึงเวลานั้นเหมยกงจืออาจจะสิ้นสุดการฝึกฝนของเธอแล้ว สามารถพึ่งพาเหมยกงจือเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่ถังซานเต็มใจที่จะทำที่สุด ในหนึ่งสัปดาห์ต่อมาทีมซูไดเคอร์ได้ทำการต่อสู้แบบทีมอีกสามครั้งใช่แล้ว การต่อสู้จะเกิดขึ้นทุกวันในช่วงพักผ่อน ในที่สุดพวกเขาก็ชนะสามครั้งติดต่อกัน คู่ต่อสู้ของพวกเขาสามครั้งที่ผ่านมานี้ไม่แข็งแกร่งพอ หรือไม่ก็ถูกจำกัดด้วยความสามารถของพวกเขาและพวกเขาก็จะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้โดยไม่ต้องกังวล ด้วยการต่อสู้เก้าครั้งและชัยชนะเก้าครั้ง มนุษย์ได้บรรลุถึงระดับใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ในการต่อสู้แบบทีมในสนามการแข่งขัน ความโน้มเอียงของภายในสนามการแข่งขันทำให้ทั้งห้าของถังซานได้รับเงินมากมาย และระยะทางสู่การเป็นขุนนางราชวงศ์ก็เหลือเพียงขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้น ในเมืองเคเรชื่อเสียงของทีมซูไดเคอร์ขึ้นถึงระดับที่แม้แต่เผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงก็รู้แล้ว ในหมู่มนุษยชาติชื่อเสียงนั้นยิ่งสูงขึ้นไปอีกตราบใดที่ยังมีมนุษย์อยู่ เราแทบจะได้ยินการสนทนาเกี่ยวกับทีมซูไดเคอร์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของพวกเขาต่อมนุษย์ทั้งเมืองเคอรีแล้ว มันแทบจะเป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณเลยทีเดียว มนุษย์ทุกคนกำลังถกเถียงกันถึงสถานการณ์ในศึกครั้งที่สิบว่าพวกเขาสามารถได้รับตำแหน่งขุนนางราชวงศ์จากการต่อสู้แบบทีมได้หรือไม่ แม้กระทั่งคู่ต่อสู้ในยุทธที่เป็นไปได้และอื่นๆ ขณะนี้ทีมซูไดเคอร์ได้หายตัวไปเป็นการชั่วคราว ชัยชนะเก้าครั้ง เกมแรกๆนั้นขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกเขาเอง แม้ว่าจะโดนเล็งเป้าแต่พวกเขาก็สามารถชนะคู่ต่อสู้ได้ทีละทีม และราชาปีศาจหลิงซีได้แจ้งพวกเขาทราบอย่างชัดเจนว่าในเกมที่สิบคู่ต่อสู้ที่พวกเขาจะต้องเผชิญ แม้แต่ราชาปีศาจหลิงซีก็ไม่สามารถโน้มเอียงได้ การเกิดขึ้นของสถานการณ์ที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ต้องการต่อสู้เพื่อชัยชนะติดต่อกันสิบครั้ง ได้ทำให้สำนักงานใหญ่ของสนามการแข่งขัน ซึ่งมาจากสำนักงานใหญ่ของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสตกใจ ก่อนเกมที่สิบจะต้องรายงานตัวที่สำนักงานใหญ่ มีสำนักงานใหญ่พิเศษเจ้าหน้าที่มาดูแลเกมเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีกรณีของการเลือกปฏิบัติดังนั้น เกมที่สิบจึงเป็นการต่อสู้ที่ยุติธรรมอย่างแน่นอน สิ่งเดียวที่สามารถเปิดเผยให้พวกเขารู้ได้คือคู่ต่อสู้ของพวกเขาในเกมที่สิบ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ